คุณยังคงมีอิทธิพลต่อใจเขาอยู่ไหม ขอเช็คบรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันก่อน กดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วย คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะ บรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่นะคะ อือหือ อืม เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีการ มามาหายหาย มีการเว้นระยะห่างกันไปบ้างแล้ว หรือว่าอาจจะมีในลักษณะที่แบบเออคุยกันน้อยลง การคุยกันของเราทั้งคู่อ่ะ มันไม่ค่อยเป็นไปในทิศทางเดียวกันเลย มันจะมีคนใดคนหนึ่งที่ take action อีกคนหนึ่งไม่ได้ take action สักเท่าไหร่ พอคนที่ take action รู้สึกว่าทำไมจะต้องเป็นฉันที่ทำอยู่ฝ่ายเดียว มันก็เลยกลายเป็นว่าคนที่ take action ก็เลยรู้สึกว่าหมดไฟละ ไม่อยากทำต่อละ ไม่อยาก take action อะไรละ ทำไมเธอไม่ทำบ้างอะ ทำไมฉันต้องเป็นฝ่าย take action อยู่ฝ่ายเดียวเลยอะ อะไรทำนองนี้ แล้วก็ เริ่มมีกำแพงละในตอนนี้นะคะ มีการ ไม่ค่อยเข้าใจกัน มีความขัดแย้งในความสัมพันธ์นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้แบบว่าขาดหายไปเลยซะทีเดียว ก็ยังมีแบบได้เห็นหน้าค่าตากันบ้าง ได้ได้รับรู้ความเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายหนึ่งอยู่อะไรอย่างนี้ อาจจะมีคุยกันบ้างค่ะ แต่ว่าการคุยกันค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะคะ ระหว่าง ระหว่างคุณกับเขา สำหรับบางคู่อ่ะ อาจจะได้รับรู้เรื่องราวของอีกฝ่ายหนึ่งจาก ครอบครัวเพื่อนฝูงของเราหรือว่าอาจจะเป็นของเขาก็ได้นะ แล้วคุณยังคงมีอิทธิพลต่อใจเขาอยู่ไหมคะ ยังมีอิทธิพลต่อใจเขาอยู่ไหมอ่ะ อือฮึ ไพ่ที่ขึ้นมาบ่งบอกว่าจริงๆแล้วคุณก็ยังคงมีอิทธิพลต่อใจเขาอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่มีอิทธิพลอะไรเลย ไม่ใช่ว่า เขาจะไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ ไม่ใช่ เขาเองก็ยังรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนสำคัญของเขาอยู่ เขายังรู้สึกว่า ในตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างในหัวเขาที่เขาคิดอ่ะ มันก็ยังมีเรื่องราวของคุณ ยังมีเรื่องราวระหว่างเราทั้งคู่อยู่ แต่ว่า เป็นเวลาของคนที่แบบพักเนาะ มันเหนื่อย จากการที่ไม่เข้าใจกัน เหนื่อยจากการทะเลาะ บางครั้งเป้าหมายของเราทั้งคู่มันไม่ตรงกันด้วยค่ะ มันก็เลยยิ่งทำให้เหนื่อยไปกันใหญ่เลย หลังจากนี้ความสัมพันธ์ น่าจะมีการได้กลับมาคุยกัน แต่ที่แน่ๆมันยังไม่ได้ตัดขาดกันนะ มีการกลับมาคุยกัน มีการปรับความเข้าใจกัน อ่าถามถึงว่ามันจะ โฟลว์ มันจะคืนดีกันแบบขนาดนั้นเลยไหม มันยังค่ะ ยังไม่ได้ โฟลว์ ขนาดนั้น แต่ว่า โอเค เข้าใจกันมากขึ้น แฮปปี้กว่าเก่า แฮปปี้กว่าการที่มานั่งทะเลาะกัน มีการหันหน้าเข้ามาคุยกันค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ ไม่ได้ โฟลว์ นะ อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ ค่อยๆปรับกันไปทีละจุด เขาเองก็เปิดใจมากขึ้น ตัวคุณเองก็ยินดีที่จะรับฟัง แล้วก็ให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมา อืม โอเค มองว่าน่าจะได้ ได้คุยกัน ได้ปรับความเข้าใจกันมากขึ้น อะไรที่ไม่เคยเข้าใจกันก็จะได้เข้าใจกัน อะไรที่มันเห็นต่างกันมาตลอด มันก็ยังคงเห็นต่างอยู่นะ แต่ว่า อ่ะ โอเค รับฟังมุมมองของอีกฝ่ายนึงมากขึ้น อะไรประมาณนี้ค่ะ